องค์เดียวองค์เดียวนะก็จะ ให้เจ้าที่เก็บพานครู ทำบุญ นะครับลงยันมือเดียวก็จะเป็นค่าพานครู200 บาท200 บาท นะครับแล้วกำไรโยมก็เลือกเอา โดยเฉพาะท่านที่มาครั้งแรก ก็ เอามือที่ถนัดมือที่เราทำมาหากินจับเงินจับทองหยิบเงินหยิบทองมือนั้นเริ่มก่อน นะสำหรับลงข้างเดียวนะครับ นะ ก็สมมติเราถนัดข้างขวา เราก็ให้เจ้าที่ของกำไรข้างขวา นะแล้วมาถึงตรงหลวงพ่อแป้งก็จะมีพญาเต่ามังกร
ช่วงเวลาขณะนี้
เจ้าหน้าที่ก็จะให้โยมแตะพญาเต่ามังกรหลวงพ่อแป๊ะลงยัน
พระเดชพระคุณท่านพระครูยัตติธรรมนิรุต
ในขณะที่หลวงพ่อลงยันนั้น
หลวงพ่อแป๊ะหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ให้เราลืมตา มองยัน อย่าหลับตานะลืมตามองยันลืมตามองยัน
ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางกระเบา
หลวงพ่อถามอาชีพอะไร
กำลังทำพิธีใหญ่
เราก็บอกอาชีพของเรา
พิธี สะเดาะเคราะห์เสริมมงคลชีวิต
บอกได้ทุกอาชีพ
ด้วยการนั่งบริกรรม
จะเป็นข้าราชการนักศึกษาที่พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการเจ้าสวนไร่นา
อธิษฐานจิตสาวน้ำตาเทียน นะให้กับผู้ศรัทธาบูชาครู
หรือจะเป็นนักเสี่ยงโชคผจญภัยบอกได้หมด
ท่านละ 1,000 บาท
หรือจะเป็นนัก
ชัดแจ๋วเลยนะ ท่านละ 1,000 บาทนะครับ
เล่น ซื้อคนซื้อล่าก็บอกได้หมดใจทุนอะไรก็บอกได้หมด
หลายคน รอคิวอยู่
เราตั้งใจมาเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ท่านที่จองคิวที่จะ
ในขณะที่หลวงพ่อ
ลงยันหลังมือโปรดรอสักครู่นะ
บอกอาชีพ เราก็บอกออกเสียง
อยากได้ของดีต้องใจเย็นๆสวัสดีครับ
หลวงพ่อก็จะประสิทธิ